กราบเรียนท่านประธาน ที่เคารพ ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่รักทุกท่าน ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านสุชาติชมกลิ่น ผมเศรณี อนิลบล สมาชิกวุฒิสภากลุ่มที่ 6 จากอำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้อยากจะมาถามท่านรัฐมนตรีว่า ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนั้น ถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดมาอย่างต่อเนื่องของประเทศไทย ซึ่งส่งผลกระทบต่อรายได้ ของพี่น้องเกษตรกร และส่งผลต่อมูลค่า ทางด้านเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ซึ่ง สาเหตุที่เกิดนะครับก็มีปัจจัย ทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในต่างๆ แต่เหตุที่ต้องถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เพราะว่า ถ้าหากว่าเราจำความได้ว่า เกษตรผลิตพาณิชย์ขายนะครับเราก็คงจะได้ยินคำพูดนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ สิ่งที่เราจะได้พบกัน มายาวนานนะครับก็คือปัญหาราคาพืชผลเนี่ย ไม่สามารถที่จะมีเสถียรภาพ แล้วก็ส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ต้องออกมาเรียกร้องในทุกๆชนิดพืช ไม่ว่าจะเป็น ชาวนา ที่ปลูกข้าว ชาวไร่ที่ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกข้าวโพด ชาวสวนผลไม้ต่างๆนะครับเมื่อมีผลไม้ออก ตามฤดูกาลเนี่ยก็จะมีปัญหา มาโดยตลอด ท่านประธานทราบไหมครับว่า วันนี้ นะครับมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกา ก็ได้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพด เดี๋ยวนี้ขณะนี้ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดในจังหวัดนครสวรรค์ ก็ได้ รวมกลุ่มแล้วก็ไปเรียกร้องหน้าที่ว่าการอำเภอตากฟ้า ว่าขอคัดค้านการนำเข้า ข้าวโพดจากต่างประเทศ ที่มาใช้ในอาหารสัตว์และก็อุตสาหกรรมต่างๆสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นปัญหามาโดยตลอด นะครับในทุกฤดูกาลในทุกชนิดพืชแล้วก็ในทุกๆปี ผมจึงมองว่าการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนั้น น่าจะต้องให้รัฐบาล ได้นำมากำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ในการบูรณาการการทำงานร่วมกัน นะครับระหว่างกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรม ภายใต้ระบบข้อมูล ที่เป็นหนึ่งเดียว ถามว่าทำไมผมถึงต้องพูดถึงระบบข้อมูล เพราะว่าจริงๆแล้ว ผู้ผลิตก็คือกระทรวงเกษตรเนี่ย ก็ได้มีการจัดทำระบบข้อมูลในการปลูกพืช ตั้งแต่การรายงานการปลูก การรายงานการติดดอกออกผล การรายงานผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดเราจะเห็นว่าทั้งระบบ กระทรวงเกษตรก็ได้มีการรายงาน ว่าในฤดูกาลนี้จะมีผลผลิตทางด้านการเกษตรแต่ละชนิดเนี่ย จะออกสู่ตลาดเท่าไหร่ เรามีระบบ Zoning by AgriMap ซึ่งเป็นการ แจ้งพื้นที่การปลูกที่มีความเหมาะสม นะตั้งแต่เหมาะสมมากเหมาะสมปานกลางจนกระทั่งเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นตัวเลขในระบบข้อมูลเนี่ยทำให้เราทราบได้ว่า ปีนี้เราจะผลิตสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ จะกินใช้ภายในประเทศเนี่ยเท่าไหร่ จะขายจำหน่ายภายในประเทศเท่าไหร่ และจะส่งออกอีกเท่าไหร่และจะเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมในการแปรรูปอีกเท่าไหร่ และสุดท้ายก็จะเก็บไว้เป็น buffer stock อีกเท่าไหร่ จริงๆแล้วระบบข้อมูลตัวนี้เรามีการทำกันมายาวนานแล้วก็มีการแจ้งข้อมูลให้กับทาง กระทรวงพาณิชย์ทราบมาโดยตลอด แต่ถามว่าทำไม ผลผลิตทางด้านการเกษตรต่างๆก็ยังคงมีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำ ถึงแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์ ในตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้มีมาตรการต่างๆมาดูแลเยียวยา แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นมาตรการประกันราคา ซึ่งมี2รูปแบบ ก็คือรูปแบบที่รัฐรับซื้อทั้งหมดหรือการกำหนดราคาขั้นต่ำ มาตรการพยุงราคา ที่รัฐบาลเนี่ยมุ่งหวังที่จะรักษาระดับราคา ไม่ให้ต่ำกว่าราคาขั้นต่ำก็คือราคาสูงกว่าต้นทุนของพี่น้องเกษตรกร มาตรการจำนำผลผลิต ที่รัฐบาลก็มุ่งหวัง ที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรในช่วงต้นฤดูที่สินค้านั้นๆมีราคาตกต่ำ และก็สุดท้ายก็คือมาตรการประกันรายได้ ก็คือการประกันรายได้ขั้นต่ำให้กับพี่น้องเกษตรกร แต่ท่านรัฐมนตรีเชื่อไหมครับว่า สิ่งเหล่านี้ ที่เราทำกันมายาวนานเนี่ยก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ อย่างยั่งยืน สิ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถาม กับท่านรัฐมนตรีด้วยความเคารพว่า วันนี้ เราถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่รัฐบาล โดยการนำของกระทรวงพาณิชย์ บูรณาการกับกระทรวงเกษตรและกระทรวงอุตสาหกรรม ที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรให้นำไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างไร แทนที่เราจะต้องมาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุกัน ขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีครับ ครับกราบเรียนท่านประธานสภาท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ขอบคุณท่าน สมาชิกวุฒิสภาท่านเศรณี อนิลบลนะครับที่ท่านได้ให้ความห่วงใย ตั้งกระทู้ ในเรื่องของผลไม้สินค้าเกษตรสินค้าพืชไร่ต่างๆ กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยัง ท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็ท่าน สมาชิกท่านสวเศรณี อนิลบลที่ท่านได้ตั้งคำถามนะครับว่า ผมเองในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งมา ตอบกระทู้นะครับมาให้ข้อมูลแก่ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพโดยเป็นตัวแทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจตุพรบุรุษพัฒน์แล้วก็ท่าน มาเป็นตัวแทนรัฐบาลด้วยนะครับต้องกราบเรียนนะครับว่า เราเอง ไม่มีเจตนาหรือมีความอยากเห็นการแก้ปัญหาแบบซ้ำๆเดิมๆอย่างที่ผ่านมาทุกๆครั้ง ผลไม้ยกตัวอย่างนะครับท่านครับผลไม้ท่านประธานครับในปีนี้นะครับ ภาพรวมผลไม้มีประมาณ6ล้านกว่าตัน ซึ่งผมให้ ทางกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับทางกระทรวงเกษตรประเมิน ผลผลิตผลไม้หลายๆชนิดรวมกันแล้วเนี่ย มีสัดส่วนการเพิ่มขึ้นประมาณ 13-15% การส่งออกเรามีประมาณ 74-75% นะครับ ที่เหลือ เราใช้ในประเทศบริโภคในประเทศประมาณ 25% ผมกราบเรียนนะครับยกตัวอย่างสินค้าที่เพิ่มแล้วที่เรา ต้องยอมรับว่า ประเทศไทยนั้นสภาพดินฟ้าอากาศหรือ ภูมิประเทศนั้นเรา ได้เปรียบกับประเทศอื่นๆทุเรียนนั้นเรามีผลผลิตปีนี้ประมาณ 23% เพิ่มขึ้นเราเพิ่มขึ้นทุกตัวครับท่านประธานครับมะม่วง ลำไยก็ขึ้นมาลำไยนี่เพิ่งแก้ปัญหาจบนะครับก็ หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนพี่ๆสมาชิกวุฒิสภาว่า ลำไยภาคเหนือเมื่อก่อนมี 900,000 กว่าตันทุกๆครั้ง ปีนี้มีทั้งหมด1 ล้านประมาณ1,100,000 ตัน ซึ่งเราก็ดูดซับไปประมาณ 100,000 ตันเพื่อให้ลด จำนวนลำไย เพราะโรงอบไม่สามารถที่จะรองรับจำนวนที่เพิ่มขึ้น ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เพียงพอ โดยเฉพาะลิ้นจี่ปีนี้ครับเพิ่มขึ้นประมาณ160 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือเป็นโจทย์ที่กระทรวงพาณิชย์ต้องทำผมกราบเรียนนะครับว่าสิ่งที่ท่านสมาชิกวุฒิสภา ได้พูดเมื่อสักครู่นะครับที่ท่านเศรณี อนิลบลได้พูดนะครับว่าการแก้ปัญหาเราไม่ได้แก้ปัญหาได้เฉพาะที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเดียว เราต้องทำงานบูรณาการรัฐบาลนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนั้น ได้ให้ทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลังจะเป็นหลักเพราะกระทรวงการคลังนั้น จะเป็นประธานบอร์ดเช่นบนข.บอร์ดข้าวบอร์ดต่างๆซึ่งท่านเป็นประธานซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านพิชัย ท่านได้เป็นอยู่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้เข้าประชุมบอร์ดนบข.เรื่องข้าวนะครับว่า ท่านได้พูดอยู่ประเด็นหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการได้ยินแล้วก็ต้องการเห็นภาพเป็นรูปธรรม ท่านอยากให้กระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ คุยกันในเรื่องของผลผลิตต้นทางปลายทางการซื้อการขาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พื้นที่เพาะปลูกอย่างที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านเสรีได้กล่าวนะครับว่า ข้าวโพดเราขาดแคลนทุกปีเราต้องนำเข้า เราก็มีความสงสัยว่า แล้วทำไมเราไม่ปลูกให้ครบเราไม่ต้องนำเข้าไอ้นี่มันเป็นโจทย์ที่เป็นมาตั้งแต่ หลายสิบปี ทางกระทรวงการคลังโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านพิชัยเองท่านก็บอกว่า เป็นไม่ได้ไหมสินค้าที่มันล้นตลาด บางชนิด เราก็จัดโซนนิ่ง จัดพื้นที่ทดลอง แล้วมาขอเงินกระทรวงการคลังในการที่จะเป็นแปลงทดลองหรือขยายสินค้าเป็นผลผลิตอย่างอื่นที่มันขาดตลาดอยู่ มันจะได้มีความเหมาะสมกับการบริโภคในประเทศแล้วก็เหลือส่งออกในบางส่วน แต่ไม่ใช่บริโภคในประเทศ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่งออก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นอะไรที่ เหนื่อยมากเพราะว่าเราก็ประเทศไม่ใช่ประเทศเดียวในการส่งออกสินค้าเหล่านี้เรามีคู่แข่งเช่นเวียดนามต่างๆข้างๆที่เรา มี ผลไม้คล้ายๆกันนะครับ ทูตพาณิชย์ นะครับซึ่งมีอยู่58สำนักงานทั่วโลก โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศซึ่งผมได้กำกับดูแลนั้น ผมได้ให้นโยบายไปแล้วนะครับว่า ท่านทูตพาณิชย์ทุกคน จะต้อง มี KPI ในการที่จะต้องประเมิน ในการที่จะต้องทำข้อมูลให้ดูว่าประเทศท่าน ที่ท่านประจำอยู่ถ้าเศรษฐกิจดียังคงได้อยู่ ท่านต้องมีสัดส่วนในการขยายตลาดผลไม้ตลาดสินค้าเกษตรส่งออกต่างๆทุกชนิดท่านต้องมีการขยาย เราไม่ได้ส่งข้าราชการ กรมส่งเสริม การค้าระหว่างประเทศหรือทูตพาณิชย์ ไปนั่งกินเงินเดือนเฉยๆ ท่านต้องทำงานมี KPI แต่ประเทศใดที่ มีภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยและย่ำแย่ ในส่วนนี้เราก็พิจารณาเป็นเคส by เคส เราทำงานทุกหน้างานนะครับท่านผมกระทรวงเกษตรเองก็ได้พูดถึงเช่นลำไยล่าสุดเนี่ยฮะกระทรวงเกษตรก็พยายามผลักดันในการช่วยเหลือต่อแปลงในการตัดลำไยให้เตี้ยลงหรือการเพิ่มผลผลิตให้ได้ไซส์ AA หรือ A ถ้าเป็นไซส์ C หรือไซส์ B ผมเรียนนะครับว่าเข้าโรงอบแล้วมันไม่ได้มีเนื้อครับมันอบไปก็ขายไม่ได้ แต่วิธีการอบมันก็ต้องใช้ พลังงานใช้ไฟฟ้าเหมือนกันแต่มันเอาไปขายไม่ได้โรงอบก็ไม่อยากรับ เมื่อ ลำไยซึ่งไม่ได้มีการตัดแต่งหรือไม่ได้มีการ บำรุงหรือการ ใส่ใจในการที่จะดูแลผลผลิตมันก็จะออกมาเป็นไซส์ C กับ B ซึ่งมันก็ล้นตลาด ถ้าเกิดเราเป็น A AA เป็นไซส์ที่โรงอบชอบต่างประเทศนิยมมันก็ขายง่ายในส่วนนี้ต้องกราบเรียนนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้สินค้าที่เราผลิตออกมา สามารถกระจายออกไปต่างประเทศได้ เราที่ผ่านมานะครับเราใช้มาตรการ 8-9 มาตรการในการผลักดัน ตั้งแต่เราสนับสนุนให้ร้านค้า ปั๊มปตท.ปั๊มทุกปั๊มกลุ่มพลังงานต่างๆ ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆห้างร้านต่างๆร่วมมือร่วมใจกันช่วยดูดซับสินค้าผลไม้ เข้าสู่ห้างสรรพสินค้า เราส่งออกวันก่อนผมไปที่ ลำพูน มีการส่งออกลำไยไปทางอินเดียแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการเห็นภาพคือ ประเทศอินเดียบริโภคลำไยเรา เยอะๆซึ่งประชากรเขาเยอะมาก อินโดบริโภคอยู่ดูไบบริโภคอยู่ทำยังไงเราถึงจะเอาของเหล่านี้ไปประเทศที่มีประชากรเป็นพันๆล้านคน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของทูตพาณิชย์ที่ต้องทำ ผมต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านสวเศรณี อนิลบลแล้วก็ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ทรงเกียรติในที่แห่งนี้ที่ให้ความห่วงใยผมกราบเรียนนะครับกระทรวงพาณิชย์เป็นกระทรวงที่ เกรด A มองเหมือนเกรด A ครับ งบประมาณ เกรด D มีงบประมาณอยู่ 9,000 ล้านต่อปีซึ่งจ่ายรายจ่ายประจำทุกอย่างเราไม่สามารถที่มีงบลงทุนไปทำอะไรเลยน้อยมาก ตรงส่วนนี้ก็อยากให้ท่านสมาชิกวุฒิสภา ให้ความเมตตาให้ความสนับสนุนกระทรวงพาณิชย์ด้วยผมกราบเรียนว่าเราเองเป็นหน่วยงานจัดเก็บจดทะเบียนธุรกิจการค้าเราก็เก็บเงินเข้าคลังหลวงส่งเงินหลวงบริษัทละ 5,000 ปีนึงเก็บมหาศาล แต่เราข้าราชการเรากรมหนึ่งมี200กว่าคน300คนซึ่งต่างจากกระทรวงอื่นที่ผมเคยอยู่กรมหนึ่งมี 6,000 คน 5,000 คน แต่กระทรวงพาณิชย์กรมหนึ่งมี200คน300คนงบลงทุนมี20ล้าน30ล้าน มันไม่สามารถมีอุปกรณ์ที่จะไปฝ่าฟันต่อสู้เขาได้เลย อยากให้ท่าน สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติในที่แห่งนี้นะครับว่า ช่วยเห็นใจแล้วก็ช่วยผลักดันหน่วยงานนะข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เอง ก็อยากจะให้เขามีฝันและกำลังใจแล้วก็ให้รู้ว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อสู้ในการทำตลาดในส่วนนี้ครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้มีความตั้งใจ นะครับที่มาตอบกระทู้แล้วก็สามารถที่นำเสนอแนวทางแล้วก็นโยบายที่ท่านจะต้องทำต่อไปในลักษณะของการบูรณาการนะครับสุดท้ายก็ขอฝากท่านนะครับว่ายังไงก็ตาม นะครับปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ในเรื่องที่ต้องเผชิญกับ ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนั้นเป็นปัญหาที่ ยาวนานแล้วก็พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ ก็มีต้นทุนการผลิตที่สูงเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่าขอให้ท่านได้ควบคุมในเรื่องของปัจจัยการผลิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นสารชีวภัณฑ์ต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องนำมาใช้ ในเรื่องของระบบการผลิตวัสดุอุปกรณ์ด้านการเกษตรต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็ถ้าราคามันยังไม่ได้นะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็ขอให้ท่านควบคุมราคาแล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำลงจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกราบเรียนท่านสมาชิก ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพแล้วก็ท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรตินะครับว่า ต้องขอขอบคุณท่านสวเศรณี อนิลบลนะครับว่า สิ่งที่ท่านแนะนำคือตั้งแต่วันแรกที่ผมมาตอบกระทู้ในสวเนี่ยผมก็ได้คุยกับท่านหลังไมค์ตรงนี้ครับว่า คือเรามีธงฟ้าให้พี่น้องประชาชนบริโภคสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาถูก แต่พืชเกษตร สัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆ เขาก็ต้องกินเหมือนกันเขาเป็นสิ่งมีชีวิต เราทำโครงการนโยบายธงเขียวขึ้นมาเพิ่งเปิดไปที่ฉะเชิงเทราจังหวัดแรก เป็นโครงการที่ดีมากครับท่านครับ ซื้อปุ๋ย กระทรวงพาณิชย์ ช่วย support กระสอบละ200 บาท คนหนึ่ง5 กระสอบก็ประมาณ 1,000 บาท สิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องช่วยและมีความตั้งใจกระทรวงพาณิชย์ต้องมีความตั้งใจและต้องช่วยเกษตรกรด้วยตั้งแต่ต้นน้ำก็คือลดต้นทุนเขาให้ได้ก่อน เราช่วยแต่ปุ๋ยอาหารสัตว์ยาฆ่าแมลง ตอนนี้นะครับผมเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับว่า เราธงเขียวเราเนี่ยจัดทำทั่วประเทศ ในพื้นที่เกษตร เราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรเห็นความจริงใจของกระทรวงพาณิชย์ว่า ถ้าเรารอผลผลิตเสร็จไปขายเราต้องไปวัดดวงกับราคาที่ตลาดโลกกำหนดด้วยอะไรต่างๆหรือสินค้ามีมากมีน้อยอีกเราลดต้นทุนให้เขาวันนี้ก่อน ถึงปลายทางจะเป็นโบนัส2โบนัส3เป็นเรื่องที่ความโชคดีของดินฟ้าอากาศหรือของราคาทั่วโลก สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมีความจริงใจกับ ผู้เกษตรกรก่อนก็คือธงเขียวที่เราทำอยู่ ปุ๋ยสิ่งที่ท่านได้บอกครับว่า ถ้าข้าวโพดราคาถูก วันนี้ข้าวโพดราคาถูก อาหารสัตว์ก็ต้องถูกตาม เราให้กระทรวง ให้กรมการค้าภายในถอนราคาต้นทุนเพื่อเข้าชาร์จบริษัทเหล่านี้ต่างๆ ในการที่ต้องควบคุมราคาเพื่อให้ความเป็นธรรมกับเกษตรกร ผมไม่ต้องกลัวว่าผมเองทำงานด้วยความตั้งใจได้เต็มที่ ผมไม่ได้ สนใจอะไรใครทั้งสิ้นผมสนใจอย่างเดียวว่าอย่าเอาเปรียบพี่น้องประชาชนคนไทย อย่าเอาเปรียบเกษตรกร ผมก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่เพราะผม เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะ พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจ รัฐบาลให้ความไว้วางใจท่านนายกให้ผมให้ความไว้วางใจผม ถ้าผมทำไม่ได้ หรือผมต้องไปทำงานให้กับ ใครก็แล้วแต่ที่มีผลประโยชน์ผมก็คงไม่กล้ามายืนตอบกระทู้ในที่แห่งนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับครับ